สวัสดีครับ พบกับภูมิ FinInTouch ใน three Minutes with FinInTouch ตอบทุกคำถามบอกเล่าทุกความสนใจเกี่ยวกับโลกการเงินการลงทุนแบบสั้น กระชับ ได้ใจความภายใน สาม นาทีครับ ช่วงนี้เทรนด์การลงทุนในคริปโตกำลังมาแรง เพื่อนๆ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Blockchain กันมาบ้างใช่ไหมครับ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยว่า Blockchain คืออะไร แล้วมันทำงานยังไง วันนี้ภูมิจะมาสรุปให้ทุกคนฟังแบบสั้นๆ เข้าใจได้ง่าย ไปชมกันเลยครับ Blockchain นะครับถือว่าเป็นโฉมใหม่ของวงการอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ที่จะมาทำให้การจัดเก็บข้อมูล และการส่งต่อข้อมูลรูปแบบเก่าเนี่ยเปลี่ยนไปครับ เพราะว่า Blockchain เนี่ยจะทำให้การจัดเก็บข้อมูลที่เคยรวบรวมไว้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยกระจายข้อมูลนั้นให้ทุกคนช่วยกันเก็บครับ โดยภูมิจะอธิบายเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับว่าการจัดเก็บข้อมูลแบบเก่าเนี่ยเราจะเอาข้อมูลรวมกันจัดเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งโดยการจัดเก็บข้อมูลแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้ทั้งบุคลากรคน เวลา แล้วก็เงินในการจัดเก็บข้อมูล อีกทั้งสามารถถูกแฮ็กได้ง่าย ๆ และก็ยังไม่สามารถถูกตรวจสอบได้แบบง่ายๆ อีกด้วยครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะครับ ลองนึกง่าย ๆ แบบนี้ เวลาเราไปทำธุระในสถานที่ราชการ หรือว่าเวลาเราไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารนะครับ จะต้องใช้เวลาในการดำเนินการนาน แล้วก็มีบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังตรงนั้นเยอะมากเลยใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราเอา Blockchain เข้ามาใช้เนี่ย ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกกระจายให้ทุกคนจัดเก็บ และข้อมูลพวกนี้จะมีระบบป้องกันไม่ให้สามารถแก้ไขได้ง่าย ๆทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลนั้นได้ โดย Blockchain เนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายวงการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์นะครับ ลองนึกง่าย ๆ ว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลการรักษาของคนไข้เนี่ยถูกจัดเก็บไว้บน Blockchain นะครับ ทุกโรงพยาบาลเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลการรักษานั้นได้ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้คนไข้ก็สามารถดึงข้อมูลนั้นมาใช้ในการรักษาคนไข้ได้เลย สะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับ หรือว่าจะในทางการเมืองนะครับ เวลาที่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยบัตรเลือกตั้งก็จะถูกบันทึกไว้ใน Blockchain ครับทำให้ข้อมูลเนี่ยถูกจัดเก็บได้ง่าย เร็ว และสามารถทำให้การนับคะแนนเลือกตั้งเนี่ยสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องใช้บุคลากรเยอะ อีกทั้งยังโปร่งใสเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่สามารถถูกแก้ไขได้ด้วยครับ และที่แพร่หลายที่สุดนะครับคือการนำมาใช้ในวงการทางการเงินแบบไร้ตัวกลาง หรือที่เราเคยได้ยินคำว่า DeFi หรือว่าชื่อเต็มของมันคือ Decentralized Finance นั่นเองครับ โดยรูปแบบการเงินแบบนี้นะครับกำลังจะมาแทนรูปแบบการเงินรูปแบบเก่าที่รวมศูนย์ข้อมูลไว้ที่ธนาคารหรือรัฐบาลนั่นเอง โดยระบบ DeFi นะครับก็เอา Blockchain นี่แหละครับมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลทำให้ข้อมูลเนี่ยถูกจัดเก็บได้ง่าย ใช้บุคลากรคนน้อย ใช้เงินน้อย และใช้เวลาน้อยด้วยครับแพลตฟอร์ม DeFi ต่างๆ ก็ใช้ Blockchain นี่แหละครับในการจัดเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น Uniswap หรือว่า Compound ที่เรารู้จักกันนั่นเอง และนี่แหละครับคือ Blockchain เทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกการเงินและการลงทุนของพวกเราครับ เป็น สาม นาทีที่โคตรลุ้นแล้วก็เหนื่อยมากเลย แต่ภูมิก็หวังว่าเพื่อนๆ เนี่ยจะได้รู้จักกับเจ้า Blockchain แล้วก็โลกของการลงทุนมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆ มาดูด้วยกันนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกภูมินะครับ ภูมิจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆ ฟังให้เข้าใจง่ายๆ ภายใน สาม นาทีแบบนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ